เราตัดสินใจแล้วว่าจะดวลกันถืออาวุธออกมาแบบนี้ มันหมายความว่าอย่างไงกัน ความสามารถของคุณน่ะ มันยังไม่ถึงหรอกนะแม้แต่คนที่เก่งที่สุดยังพ่ายแพ้ต่อมันได้อย่างนั้นเหรอเอาล่ะ แกต้องการจะลุยต่อหรือว่าจะหยุดกัน นี่แกกำลังทดสอบความอดทนของฉันอยู่อย่างนั้นเหรอคุกเข่าลงซะแล้วฉันจะพิจารณารับแกเข้ามาเป็นลูกน้องของฉันไม่อย่างนั้นฉันจะฆ่าแกซะ แค่นั้นไม่ทำให้ฉันกลัวหรอกนะมันแค่ทำให้ฉันมีเวลาจำกัดเท่านั้นเองความอดทนของฉันก็มีจำกัดเหมือนกันนะฉันให้โอกาสแกแล้วแต่แกไม่คว้ามันเอาไว้ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไม่ปราณีแกแล้ว ทำตัวเก่งนักนะถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงซะ อย่านะฉันขอยอมแพ้ถ้ารู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นก็อย่าทำตั้งแต่แรกสิ ฉันรู้ว่าแกกำลังคิดอะไรอยู่นะแกต้องการโทรหาตำรวจแล้วมาฆ่าฉันใช่ไหมไม่นะฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย ถ้าหากมีวิธีจัดการกับฉันอีวานคงจัดการไปนานแล้วพูดตรงๆนะเขาแค่ต้องการใช้แกอีวานน่ะแค่หลอกแกเท่านั้นแหละ ปะโถไว้ฉันจะฆ่ามันเมื่อฉันออกไปดูเหมือนว่าแกจะถูกหลอกนะฉันใจกว้างนะได้ให้อภัยแกเอาล่ะฉันต้องการพักผ่อนสักพักหนึ่งมารบกวนฉันนะได้ครับเชิญคุณพักผ่อนได้เลย นี่คุณกำลังทำอะไรคุณพูดจริงๆว่าไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นที่ทำอย่างนั้นเหรอ
เรามีหลักฐานที่จะตามหาฆาตกรได้ค่ะ
เป็นไปได้อย่างไงเขามีแรงจูงใจมากพอนะแล้วจะมีฆาตกรคนอื่นได้อย่างไรกันเอกสารประกอบทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้วนะหลักฐานเหล่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วมันทำให้เขาได้เปรียบจริงๆพวกคุณไปรออยู่ข้างนอกก่อนนะฉันจะส่งคนออกไปทีหลัง
เราเหนื่อยแล้ว
โชคดีที่ฉันขังมันเอาไว้ที่เรือนจำหมายเลข7ฉันคิดว่าตอนนี้เขาคงโดนตีอยู่ในสภาพไม่ดีแล้วและฉันก็สอนบทเรียนให้กับเขาเรียบร้อยถึงเวลาจะไปดูว่าโดนตีแล้วจะเป็นยังไงบ้างคุณอีวานครับเข้ามาเถอะคุณฮาร์ดซาร์คุณอีวานเข้ามาที่นี่นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเหตุใดเขาถึงอยู่ในสภาพดีขนาดนี้ฮาร์ดซาร์นี่หมายความว่าอย่างไงกันแกยังกล้าจะถามอีกงั้นเหรออ้อแกขอความช่วยเหลือจากฉันตอนที่แกมีปัญหาแล้วตอนนี้แกต้องการจะฆ่าฉันด้วยใช่ไหมฉันไม่เคยเห็นใครที่เก่งเท่าเขามาก่อนในชีวิตของฉันเลยเขาน่ะไม่มีใครเทียบได้นะถ้าเขาต้องการทุกคนที่อยู่ที่นี่เขาสามารถฆ่าได้หมดเลย
นายนี่อารมณ์ดีจริงๆเลยนะแม้ว่าเขาจะทำร้ายนายแบบนี้แต่นายยังสามารถพูดคุยกับเขาได้อย่างใจเย็นถ้าเป็นฉันมันคงตายไปแล้ว
ปะโถไฟกระทืบมันซะ และแก้แค้นให้กับคุณลินเพราะพวกกาปล่อยฉันไปนะ
จะไม่หาคนมาแก้แค้นฉันแล้วเหรอ ทำไมแกถึงอยู่ในสภาพเละเป็นโจ๊กแบบนี้กัน
ฉันไม่ได้แก้แค้นคุณ ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันไม่กล้าทำอีกแล้ว ฉันจะปล่อยคุณออกไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
ถ้ารู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น ก็อย่าทำตั้งแต่แรกสิ คุณเด่นในที่สุดคุณก็ออกมาแล้ว ฉันหวังว่าพวกเขาจะไม่ทำร้ายคุณนะ
พวกเขาน่ะไม่มีสิทธินั้นหรอกนะ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเขาทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณการช่วยเหลือของคุณนะ ไม่อย่างนั้นฉันคงต้องเหนื่อยแย่เลย
นี่คือสิ่งที่ฉันควรทำจะได้เกรงใจได้นะคุณดิน
สถานการณ์ของหลินจี้เป็นอย่างไรบ้างแล้ว แม้ว่าหลินจี้จะถูกส่งเข้าคุก แต่ก็มีคนนำทีมทนายความชั้นนำมาช่วยเหลือเขาออกมา แต่คลี่คลายวิกฤตได้อย่างง่ายดายฉันเดาว่าเขาจะไปจัดการกับสินค้าชุดนั้นพรุ่งนี้ ฉันได้กระจายข่าวไปแล้ว และคนบ้าเหล่านั้นคงจะมาถึงบาดีในเร็วนี้แน่นอน การแสดงดีๆ มันใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว หากมองในแง่นี้ กรณีของหลินจี้ก็ดูแปลกนิดหน่อยนะผู้ที่ขัดแย้งกับเขาก่อนหน้านี้ต่างก็ได้รับการจัดการแล้วทำไมหลินจี้จึงถูกส่งเข้าคุกได้กัน มันแปลกจริงๆนะธุรกิจของหลินจี้เกือบทั้งหมดอยู่ในประเทศจีน หากมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จริงๆ ฉันสงสัยว่าอีกฝ่ายอาจจะมาจากจีนเหมือนกัน คุณสงสัยตระกูลหวังอยู่อย่างนั้นเหรอขาของหวังเมียน ถูกหลินจี้ทำให้หัก และตอนนี้เขาเป็นคนพิการไปแล้ว ดังนั้นนี่จะเป็นมูลเหตุทั้งหมดนะ แต่ฉันก็ยังใส่ใจกับการเคลื่อนไหวของตระกูลหวังด้วย หลังจากเวลาผ่านไปนานเช่นนี้ ทุกอย่างก็คงสงบการกระทำแบบนี้มันน่าสนใจมากจริงๆถ้าหัวหน้า มีเรื่องเกิดขึ้นแล้ว
ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์คอมเมนต์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เมื่อจีนออกมาผมจะรีบต่อให้ใหม่นะ